ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่มินนี่ครับ กับเกม Counter Strike สอง นะ ก็อยู่กับโปรเป็นเว็บไซต์ ByPro ไทยนะครับ มาเล่นรีวิวล่าสุด แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ย เล่นพรีเมียร์เหมือนเดิมนะ ตัวผมตอนนี้เนี่ยจะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แต้มแล้วนะครับ ตัวก็ไม่เคยโดนดักแบน แล้วก็ไม่เคยโดนแว็กด้วยนะครับ ใครที่เล่นเกม Counter Strike นะครับ แล้วก็มองหาตัวโปรแกรมแบบว่าไม่โดนแว็กแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อุดหนุนได้นะครับ บายโปรไทยนะครับ ไม่เชื่อลอง test ตัวไก่ก่อนได้นะครับ เออแต่ที่แน่ๆตัวโปรโคตรเหนียว ขายมาตั้งนานแล้วนะครับ จนตอนนี้เนี่ย สองพันยี่สิบหก แล้วนะครับ ตัวโปรเรายังเหนียวแน่น แล้วก็คีย์ขายออกหมดตลอดนะครับ ดูสต็อกได้นะครับผม ก็ลงพรีเมียร์เหมือนเดิมนะครับ จบเกมนี้ก็น่าจะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แต้ม
Let's roll.
มาครับ โอ้โห แม่งมากันสี่คน นัวไหมเนี่ย มาครับ ไปด่านอินโฟโนอีกแล้วว่ะ เพื่อจัด นับชิวๆหัวแตกเว้นเดียวมาดิ ทำเป็นเล่น
Let's show them who we are.
นับจบตอนนี้ได้สี่ร้อยแต้มนะ ก็หมื่นเก้าหนึ่งร้อยพิเตอร์ โอ้ ครับเจอโปะนี่อ่ะ โอ้
B B B B.
แฮกเกอร์ แฮกเกอร์
Late nights, long fights, it felt right. We were alive, we would go out, we were so loud, we were so loud, we had no doubts.
Ooh.
Weekends, weekdays, we'd spend
Nice shot.
มาดิ ผมว่าเริ่มสนุกแล้วละ นับลด smooth หน่อยแล้วกัน
Yellow guys.
<laughs>
We live for today, young and so bold. Never get old, screw what we're told, we can't be controlled.
อันนี้ ไอ้เชี่ย คนจีนอีก
It's middle, second middle, on the balcony, on the balcony, yellow. Under you. On the balcony.
On your left, on your left.
แม่คนจีนเพื่อนกูเพื่อนกู โอ้โห โอ้บี โอ้ one mid ว้าว
And how
ครับเวลาผมเล่นไอ้นี่ โอ้ mid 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 ว้าว
Watch what you're doing, 'cause I ain't gonna stop when I'm moving.
แต่ผมก็เริ่มสงสัยแล้วล่ะ การโดน report เยอะๆนะครับ เวลาเราเล่นอ่ะ เราจะเจอโปรด้วยกันเว้ย
And baby girl, I like what you're doing. Moving,
โอ้ shit
Go away, green, go away, go away, go away.
ว้าว nice ทีมก็โหดอ่ะเนี่ย
Take it now, no, you're never gonna break me. In the face of the hate,
Counter-terrorists win.
Out of my mouth, every word that will make me. Never
หนึ่งจุดศูนย์
the life that I'm making. Never had a doubt of the fight I'll be facing. Never had a
ว่าร้องอ่ะ
the nights
Grenade out.
Life is all
Throwing fire. Throwing a grenade.
Down, get the hell out of my way now. It doesn't matter what you say. I'm gonna take
โอ้โหโอ้บุญมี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 
for greatness. I'm the type of dude who could really
บุญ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 
that's becoming contagious. I'm the type of dude that will
เย้ โอ้ shit สอบฝั่งฮะโกบี้
Yeah, it's our time to shine. Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard
City. Two city, two city, one charge.
โอ้
Come be fast.
Just let your mind loose from the new
Two city.
บุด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 
Charge one charge
โอ้แฟง
Charge. City.
ช็อต
Inside.
ว้า
Let's go, let's go B, let's go B, let's go B. In front of you, in front of you. Fast, fast, fast.
Don't peek, don't peek, bro. Play time, play time, play time.
Oh, wow. Go B fast, go B fast. Maybe
Go B, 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 go B.
One
Banana, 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 banana.
You are.
Nice one.
One city.
Bro, I
City, city last.
ว่ากูโดนเตะแน่เลย Go B, go B.
B again. Behind, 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 the push behind. Banana. Guys, the call was so weak.
ว้า ว
One banana. One banana.
Not banana.
One banana. Yeah.
Bomb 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 go B bomb.
One shot. We don't know.
ยอมแล้วแหละ Go B, go B, go B. No A, no A, bro. Go B, bro.
Behind you, behind you, banana, banana, banana.
Behind, behind, behind. I got him, I got him. Fucking B.
Nice. จบครับ จบชนะได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แต้มนะครับพรีเมียร์นะ ก็คือถ้าเราโดน report เยอะเนี่ยนับตัวเราจะแดงแล้วเวลากดมันจะเจอโปรด้วยกันเนี่ยอย่างเงี้ยก็เจอโปรเจออะไร ก็เล่น smooth บอกเลยว่าสิบกำลังดีนะครับ แล้วแต่เกมไปนะครับ เกมนี้โหดเกมนี้กากเกมนี้เราเก่งนะครับสลับไปมาแล้วกัน ก็ฝากไว้ด้วยโปร Counter Strike สอง นะครับ ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แต้มนะครับ ไม่โดนแบนนะ เล่นพรีเมียร์ไม่โดนแว็กนะครับ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็อุดหนุนโปรเราได้ Counter Strike นะครับ ยังคงปกติ แล้วก็ไม่โดนตรวจพบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปโดหน้า เดือด